สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับได้ส่งผลกระทบต่อวงการบันเทิงและก็วงการภาพยนตร์ไปทั่วโลกครับ รวมถึงวงการภาพยนตร์ในเกาหลีใต้ที่ได้รับผลกระทบไปไม่แพ้กันครับ แต่หากว่าถึงปัจจุบันตอนนี้ครับเกาหลีใต้เองก็กลับสามารถมีผลงานภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ระดับ Box Office กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ ต้องบอกว่าแค่มาดูรายได้เปิดตัวของภาพยนตร์ thriller เรื่อง Deliver Us from Evil เป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายใหม่ในเกาหลีใต้ แล้วก็ทำรายได้เปิดตัวไปถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามร้อย ล้านบาท ก็คงพอจะบอกได้ว่าสถานการณ์ภาพยนตร์เกาหลีในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วครับ นอกจากนี้ครับเกาหลีใต้ยังมีภาพยนตร์ที่ทำเงินระดับบล็อกบัสเตอร์อย่าง Peninsula เข้าฉายอีกด้วยครับ ซึ่งเก็บรายได้ในประเทศไปถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งที่หากย้อนกลับไป ห้า เดือนก่อน เกาหลีก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีสถานการณ์เลวร้ายติดอันดับโลกทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันก็มีผู้ติดเชื้อใหม่นับพันคนต่อวัน ละครและก็ภาพยนตร์กว่า ยี่สิบ เรื่องก็ถูกยกเลิกการเข้าฉาย ซึ่งต้องถือว่าการที่เกาหลีใต้สามารถกลับมาได้ในครั้งนี้เป็นโชคดี แล้วก็เรื่องของการจัดการที่ภาครัฐให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันโรคเป็นอย่างยิ่งครับ
준비됐어요?
갈게. 지금 가요.
หนึ่งในภาพยนตร์ที่ถือว่าทำผลงานได้ดีในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์ที่ถูกเรียกว่าเป็นแนว Survival Horror อย่างเช่น Hashtag Alive เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงอพาร์ตเมนต์ถูกกลุ่มซอมบี้ปิดล้อมครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในเดือนมิถุนายน แล้วก็โดนใจคนเกาหลีใต้ที่เพิ่งออกจากช่วงกักตัวเป็นอย่างมากครับ ทำให้หนังทำเงินไปถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับเหตุผลหนึ่งที่คนเกาหลียังสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมาตรการของรัฐบาลที่มีทั้งเรื่องของการแจกหน้ากากอนามัย รวมถึงการตรวจเชื้อไวรัสฟรีครับ ส่วนในกองถ่ายครับก็มีการกลับมาให้ถ่ายทำกันได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม
그 공간에서 인물들이 자유 로울 수 있 게
โดยมีมาตรการป้องกันหลายอย่าง
카메라를 설계 하려고 노력 했어요.
รวมไปถึงห้ามไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ากองถ่าย
뭐 밝 거 나 색감
และนักแสดงเองก็ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาที่เข้ากองถ่าย
이 런 것도 좀 표현 하려고 많이 노력.
ยกเว้นแต่ว่าในช่วงที่จะเป็นเวลาถ่ายทำจริงเท่านั้นครับ
내가 만들려는 나라는 그런 나라가 아니다.
난 내가 있을 자리 로 돌아갈 것이다.
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องของมาตรการต่างๆที่ทางการเกาหลีใต้เองรวมถึงผู้ชมดูจะเปิดรับเรื่องของบริการสตรีมมิ่งเป็นอย่างดีเห็นได้จากความสำเร็จของซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น Kingdom ที่เป็นซีรีส์สยองขวัญแนวการเมืองรวมไปถึงซีรีส์รักโรแมนติก It's Okay to Not Be Okay เป็นซีรีส์รักโรแมนติกแนวจิตวิทยาที่ครองอันดับหนึ่งในซีรีส์ยอดนิยมช่วงกักตัว นอกจากนี้ยังเห็นได้จากตัวเลขผู้ใช้บริการสตรีมมิ่งที่เพิ่มขึ้นในเกาหลีใต้กว่า
도망 치는 거
เจ็ดหมื่น คนในเวลาเพียงไม่กี่เดือน
형 때문이라고 생각했거든.
และก็ผู้ผลิตคอนเทนต์เหล่านี้ก็เป็นบริษัทในเกาหลีใต้เองครับไม่ว่าจะเป็น
형체도 없는 그딴 거에 쫓겨 다니면서
Studio Dragon ของ ซี เจ อี แอนด์ เอ็ม ค่ายบันเทิงยักษ์ใหญ่และ เจ ที บี ซี นะครับหนึ่งในสี่สถานีเคเบิลทีวีหลักของเกาหลีใต้
네가 지 금 무슨 감정으로 이렇게 날 뛰는 건 지
ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่พอจะตอบได้ครับว่าทำไมวงการบันเทิงวงการภาพยนตร์เกาหลีใต้ถึงสามารถกลับขึ้นมาแข่งขันได้อย่างรวดเร็วหลังเหตุการณ์โควิด
넌 몰라.
สิบเก้า ครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ